โรนัลโดกับเรื่องวุ่นๆที่จีน หลังแมตช์กระชับมิตรต้องยกเลิกกระทันหัน สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูคริสเตียโน่โรนัลโดกับเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนเนาะโดยเรื่องราวดังกล่าวก็มาจากการที่อัล นาเซอร์เนี่ยมีคิวไป pre-season ที่ประเทศจีนเนาะนักเตะทุกอย่างก็ได้เดินทางไปที่จีนแล้วนะครับได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวแฟนบอลมารอต้อนรับโรนัลโดแบบมหาศาลมากเลยครับทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างชื่นมื่นนะครับโดยอัล นาเซอร์ก็มีคิวเตะอยู่สองแมตช์ด้วยกันนะครับณแดนมังกรและทั้งสองเกมก็จะพบกับทีมในไชนีสซุปเปอร์ลีกทั้งสองเกมเลยนะครับเกมแรกจะเจอกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมซึ่งก็เป็นวันนี้แหละครับที่ผมอัดคลิปอยู่นี่และเกมหนึ่งก็คืออีกสี่วันถัดไปนะครับจะพบกับเจอเจียง เอฟ ซี นั่นแหละครับแฟนๆของ ซี อาร์ เซเว่น ชาวจีนก็ตื่นเต้นแล้วครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตฉันก็อยากจะเห็นโรนัลโดลงฟาดแข้งต่อหน้าต่อตาฉันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าว่าแฟนๆชาวจีนก็ถึงคราวที่ต้องอกหักนะครับเมื่ออัล นาเซอร์ซึ่งลงฝึกซ้อมณเมืองเซินเจิ้นก็มีข่าวร้ายออกมาโดยข่าวนั้นก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับโรนัลโดเจ็บแหมนักเตะมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เจ็บมาเจ็บที่โรนัลโดซะงั้นด้วยเหตุนั้นแหละครับจึงทำให้แฟนๆชาวจีนเนี่ยอกหักกันระนาวนะครับดังนั้นจึงทำให้มีแฟนบอลบางส่วนนะครับก็เยอะอยู่นะครับเป็นร้อยอ่ะหลายร้อยอ่ะบุกไปที่โรงแรมที่อัล นาเซอร์รวมถึงโรนัลโดพักอยู่และพวกเขาก็พร้อมใจกันตะโกนเรียกชื่อโรนัลโดดังสนั่นเลย ซึ่งตรงจุดนี้นะครับบางสื่อก็บอกบุกไปถล่มโรนัลโดถึงโรงแรมอะไรแบบเนี้ยแต่ผมไปเห็นคอมเมนต์นะครับบอกว่าไม่ได้บุกไปถล่มแต่พวกเขาเนี่ยแค่ไปตะโกนชื่อโรนัลโดแล้วก็ร้องไห้กันอันนี้คือมาจากเว่ยป๋อในประเทศจีนนะครับแฟนบอลเนี่ยไม่ได้โมโหโรนัลโดแต่โมโหผู้จัดครับที่ยกเลิกกระทันหันนั่นแหละครับเมื่อเหตุการณ์มันบานปลายแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้นครับที่จะทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเย็นลงก็คือคริสเตียโน่โรนัลโดนั่นแหละครับโดยโรนัลโดก็ได้ออกมาแถลงข่าวเลยนะครับเพื่อให้เหตุการณ์เนี่ยมันสงบลงและเพื่อเป็นการปลอบประโลมจิตใจแฟนๆชาวจีนด้วยเนาะซึ่งโรนัลโดก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่เขาก็สัญญากับแฟนๆชาวจีนนะครับว่าเขากับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะกลับมาณดินแดนแพนด้านี้อีกครั้งแน่นอนเออผมรักประเทศนี้ผมรักที่นี่ผมรักทุกๆคนที่นี่ด้วยและผมอยากลงเล่นเพื่อพวกคุณก็อย่างที่คุณรู้ในวงการฟุตบอลมีบางสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ผมเล่นฟุตบอลมานานยี่สิบสองปีและผมเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บมากนักดังนั้นผมรู้สึกเสียใจเพราะอัล นาเซอร์และตัวผมมาที่จีนเพื่อที่จะได้สนุกกับทัวร์ครั้งนี้เออผมเคยมาที่จีนนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ดังนั้นผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านมันเป็นบ้านหลังที่สองของผมผมรู้สึกพิเศษกับที่นี่เสมอผมเสียใจจริงๆผมรู้ว่าพวกคุณก็เสียใจเช่นกันโดยเฉพาะผู้คนที่รักคริสเตียโน่แต่เราต้องดูว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดเราไม่อยากยกเลิกการแข่งขันเราอยากจะลงเล่นและจะกลับมาที่นี่เราจะกลับมาเออโชคร้ายจริงๆผมมีปัญหาบางอย่างแต่นี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลและชีวิตผมผมอยู่ที่นี่ผมอยู่กับแฟนบอลผมอยู่กับชาวจีนและผมยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปเราคงเห็นด้านนอกว่ามีผู้คนอยู่ที่นี่ร่วมกับเรา เราเสียใจเพราะเรารู้ว่าเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้เราจะกลับมาเพื่อทำให้ชาวจีนมีความสุขนี่คือเป้าหมายของผมผมอยากลงเล่นเพื่อพวกคุณผมหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจสถานการณ์ของนักเตะคนหนึ่งคริสเตียโน่โรนัลโดเผยอ่านั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นการออกมาปลอบประโลมจิตใจแฟนบอลได้แบบพูดได้ดีมากนะครับอ่านั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเสียดายแทนแฟนๆชาวจีนเนาะโรนัลโดอุตส่าห์เดินทางมาถึงบ้านเขาแล้วอ่ะโอ้โหอีกนิดเดียวจะได้ดูโรนัลโดลงเตะอ๋อแล้วก็เผื่อบางคนจะถามนะครับว่าแล้วเงินที่ซื้อตั๋วไปล่ะเอาไงคือทางผู้จัดก็จะคืนเงินเต็มจำนวนนะครับอ่ะก็หวังว่าที่โรนัลโดออกมาพูดปลอบใจแฟนๆเนี่ยจะสามารถทำให้แฟนๆไม่โกรธเขาได้เนาะหวังว่าจะไม่เป็นเหมือนเคสของเกาหลีใต้เนาะที่แบนโรนัลโดที่ตอนนั้นยูเวนตุสบินไปกระชับมิตรกับทีมในเคลีกออสตาเนาะแต่โรนัลโดไม่ลงสนามแม้แต่วินาทีเดียวก็คือนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองแหละครับด้วยเหตุนั้นจึงทำให้แฟนๆเกาหลีก็เดือดจัดนะครับซื้อตั๋วตั้งแพงแล้วมีการโหวตกันด้วยนะครับว่าจะเลิกเชียร์โรนัลโดอะไรแบบโอ้โหเรื่องราวใหญ่โตมากเลยครับไปดูได้นะครับไปหาดูนะซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องราวครั้งนี้ที่จีนก็ไม่น่าจะบานปลายถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่ได้ลงเตะด้วยแล้วก็คืนเงินแล้วก็โรนัลโดก็สัญญาแล้วว่าจะกลับมาก็รอดูครับว่าโรนัลโดจะกลับมาอีกทีตอนไหนเนาะอ่ะแฟนๆที่จีนอกหักไปแล้วนะครับแฟนๆทั่วทั้งโลกแล้วครับจะอกหักไหมโรนัลโดจะกลับมาทันนัดที่จะกระชับมิตรกับอินเตอร์ไมอามี่หรือเปล่าอันนี้แฟนๆก็แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะกลับมาทันนะก็อยากให้กลับมาทันเนาะอยากเห็นโรนัลโดกับเมสซี่ลงฟาดแข่งกันอีก ฮะนั่นแหละครับก็คือเรื่องราววุ่นๆที่จีนของโรนัลโดนะครับและทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน